สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
หรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้น TP เจ็ด
พี เจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่ามูละอ่ะ มีคนบอกว่าตัวจริงมูลาดอ้าวอย่างนี้นี่เองก็ทักทายเขาทักทายก็ทำได้ ก็จำได้แล้วก็ตอบไปไหน อุ๊ยอุ๊ยอะไรอย่างงี้ อุ๊ยวันนี้เรามีอ่า <laughs> ตรีมี่มาช่วยฟาร์มกันด้วยนั่นเองนะครับบอกเลยว่า อีสปอร์ตนั่นเองนะครับผมถ้ามีตีมี่มาช่วยฟาร์มอย่างนี้บอกเลยว่า โหดจัดๆฝั่งตรงข้ามนี่ตามไม่ทันยิ่งมูลาดแบบรวยเร็วนะบอกเลยว่า ฟันใครก็ตายนะฮะยกเว้นคนที่ไม่ตายนั่นเองนะครับผม อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราฟาร์มฟาร์มไปก่อนนั่นเองนะฮะอ่าฟาร์มฟาร์มไปก่อน เฮ้ยจังหวะนี้เราต้องบวกแล้วเนี่ยจังหวะนี้เราต้องบวกแล้วเนี่ยเออต้องบวกแล้วต้องบวกแล้วยังไงยังไงมันจะโอ้เรียบร้อยแล้วนาคอสยังไงต่อเก็บ stack กันหนึ่ง สองสองแล้ว สองแล้วยังไงนี่ไง นี่นี่ เออมันยังไงก็เก็บ stack แล้วก็มาแบบจวบจวบเลยนะฮะฮะอะไรแบบจวบจวบ <laughs> นาคอสกลับเข้ามาเสย สองแตก เฮ้ยจิ๊บ ปับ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 อุ้ยไม่ตายเอ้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 ยรอดไหมรอดไหมเออยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วยังไงโอ้ยชุบทันด้วยจังหวะนี้ไม่มีใครตาย สวยครับสวยสวยครับ ชุบดีนี่ว่า ชุบดี ชุบเสร็จเดี๋ยวช่วยเราฟาร์มต่อ <laughs> สวยว่ะสวยว่ะเขาเรียกว่าคุมเลยอ่ะคุมเลยอ่ะ เฮ้ยเออต้องอย่างนี้สิวะ โอ้ยอย่างนี้ถือว่าจบจานไปนะทั้งเกมอ่ะผมบอกเลยทั้งเกมเงี้ย ตังนี่นำเป็นทุ่งฟาร์มเร็วเกินก็แบบว่าแต่ว่าเราได้คุมพื้นที่ก่อนเอ้ยแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงก็ต้องขึ้นยังไงก็ต้องขึ้นเอ้ยฟาร์มเร็วกว่ามันได้ข้อเปรียบได้เปรียบแบบนี้เองอ้าวอ้าวอ้าวนี่ไงนี่ไงเอ้ยโอ้โหเอ้ยว้า มันไม่ได้ตีตีไม่ถึงสไลด์ผิด ไปสไลด์สองทีต้องสไลด์ทีเดียวแล้วก็ตี โอเคอ้าว เอ้ย มันไม่ยอมเข้ามาในขอบเสยตีแม่งเลย <laughs> ผมประสาทอันตีเผื่อนะฮะ อ้าวอ้าวอ้าวอุ๊ย เอ๊ะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> แต่ผมว่ามูราดเบียคุยะเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า <laughs> เวลากด skill สองเนี่ย เขาจะแบบว่ากลัวไม่กล้าเข้ามาในขอบเลยนั่นเองนะฮะซึ่งแบบว่าปกติเขาก็ไม่เข้าอยู่แล้วแล้วแล้วยิ่งเป็นแบบเนี้ยเขายิ่งไม่กล้าเข้านะซึ่งจริงๆมันจะเป็นข้อดีกับข้อเสียด้วยก็ได้นั่นเองนะฮะเพราะว่าถ้าเขาเดินมาตำขอบเนี่ยเขาจะโดนลดเกราะไงพอเขาโดนลดเกราะปุ๊บเขาโดน damage แรงด้วยเราอาจจะแบบสวนเขาได้อะไรอย่างงี้ไงหรือในอีกกรณีหนึ่งเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถใช้ skill สองเนี่ยกันไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาในระยะที่เราไม่ต้องการให้เขาเข้ามาได้นั่นเองนะฮะซึ่ง skill สองของมูราดเนี่ย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ สุดอะเอ้ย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 เชิงเชิงเชิง นี่ไงเออ เออโอ้ได้สองทีได้สองที ขออีกทีดึงอุ้ยแล้วสวยว่ะ เอ้ยเอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ ไปไหมอ่าแดดแล้วนี่ เออแดดแล้วแดดแล้วได้แล้วอีสปอร์ตได้แล้วอีสปอร์ต <laughs> อุ้ยโอ้แต่ไฟตรงกลางไม่มีใครตายนะแต่ว่าแบบมีโทนตายอยู่ด้านบนฮึบฮึบ อุ้ย มันอะไรกันครับเนี่ยอ้าวไอ้เจ้านี่ไงเจ้ามึงรู้ไหมเพื่อนกูเยอะขนาดไหน มึงรู้ไหมว่าเพื่อนกูเยอะขนาดไหนเอาทอนอ้าว ก็ได้ก็ได้ทอนก็ได้ จะเคลียร์ก็ขนาดนั้นก็เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเฮ้ยดักบูดักบูดักบู หนึ่งสองอ้าวจะเข้ามาเหรอ เออเออยังไงชุบ เอ๊ะทำไมมันไม่ฆ่ากูให้ตายวะ เอ้ยยังรอดอยู่เออโอ้เมื่อกี้ฆ่าตายก็ได้ชุบนะ มันไม่ฆ่าให้ตายเหรอ ไม่รู้ว่านาคอนปาดไม่ตายเออเมื่อกี้นาคอนปาดไม่ตายนะเคลียร์กลางแล้วกัน โอเค โอเคสวย ค่อยๆฟาร์มไปฮะจริงๆมูหลานน่าจะ buff อะไรมาสักนิดสักหน่อยเนาะ damage อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็อย่างนี้มันก็เล่นง่ายนะผมว่ามันก็รู้สึกเล่นง่ายแล้วแต่มันติดฟาร์มช้าไปนิดนึง พลังมูหลาดมาแล้วครับเบียร์คุยะเบียร์คุยะ เห็นไหมครับสวยครับสวยครับ ครับฟาร์มิกิงครับสวยสวยเลยแก ไปดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิ อ้าวนาคอส ผมบอกเลยว่าไม่รอด ดักครับดักทาง โอ้ยตายแล้ว แน่แน่ ซูเปอร์แมนหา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 ดิอันนั้นผ่าใครอะผ่าใครอะผ่าใครผ่าใครผ่าใครเฮ้ยชึบ เฮ้ยจะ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 ตายไหมตายเถอะ เออตายตายโดนมังกรเผา เผาปรานเอ้ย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  ดูดักทางโอ้มันโดนมาพอดี นี่ไงนี่ไงเอ้ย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 อุ้ยและสวยสวยสวยโอ้โหช่วยกันได้ดีช่วยกันดีดีทีวีเพื่อคุณเอ้ยเอ้ย flicker วะ โอ้โหเมื่อกี้เป็นไงผมว่าแล้วเอ้ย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 อย่าพูดแต่โมอย่ามูแต่โมอย่ามูแต่โม โอ้โห โอ้เมื่อกี้เป็นไงเป็นการใช้ skill ดักว่ายังไงมันก็ต้องโดดเข้าทางนั้นเลย แม่งโดดเข้าจริง เอ้ยโอเค <laughs> ยังฮาเลยผมบอกเลย <laughs> สมเมื่อกี้ยังฮา <laughs> สลิมโดดโดดเข้ามาในวง ulti <laughs> มูหลาก็สามารถดัก skill ได้นั่นเองนะฮะ ถ้าใครเล่นจนแบบว่ามองมองมองเกมออกอะไรประมาณนี้มองเกมออกอะไรอย่างเงี้ยเออเออโอเคครับปล่อยล่างแม่งเลยดีกว่า ปล่อยล่างเลยแล้วกัน อันแน่กลับแล้วอ๋อแล้วโทนอยู่ตัวเดียวโอ้โหชิบหายแล้ว แล้วยังไงล่ะ แล้วยังไงอ่ะ ขอตีสักสองแต่ เออมาดินาคอสนี่นี่ เออเออเป็นไงขอตีแค่สองแตกตีแค่สองแตกก็สามารถตีได้ก็สามารถตีได้ก็สามารถไม่ได้วะ เออ สุดอุ้ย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  เกือบได้หนึ่งสองสาม เฮ้ยเจ้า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  เมื่อกี้ที่ไม่กด skill สองผมกลัว มันปาแล้ว มันมันปา skill หนึ่งแล้วเราไม่ได้ ulti ไงเออแล้วก็ ulti ไปก่อนเลยถ้ามันเจ็บๆถ้ามันตายมันก็ตาย นะฮะถ้า <laughs> เราใช้ skill สองก่อนแล้วเรากด ulti มันอาจจะตายก็ได้เมื่อกี้แต่ว่า ถ้ากด skill สองเราอาจจะไม่ได้กด ulti เลยก็ได้ <laughs> นั่นแหละแล้วก็แบบ ตอดไปเฉยพอละ โอเค เอาเท่าที่ได้เขาเท่าที่ได้เขาเอิ้น โอเคครับผมตีมี่เลี้ยงทั้งเกมอ่ะผมบอกเลยทั้งเกมเลยเนี่ยสิบนาทีแล้วตีมี่อยู่กับผมอยู่เลย <laughs> ทั้งเกมทั้งเกม โคตรเกรียนอ่ะผมบอกเลย อุ้ย หน้าล่างหน้าล่างเอาหน่อยเอาหน่อย อ้าวอ้าว จะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะนาครอสจะเอาไหมล่ะกูไล่เลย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 กูคือหัวหน้าหน่วย <laughs> หัวหน้าหน่วยบิบยาอ้าวนี่ไงหลบได้เอ้ย เออโอ้โหเกือบเกือบตีไม่ถึงยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นแบบงักงักอุ้ย เฮ้ยจริงๆเลยตัวทะ อุ้ยอุ้ยอืมอืมอืม อืม มาครับหนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วมีใครให้ตอดไหมเอ่ยอ้าวมีใครให้ตอดไหมเอ่ยตายไหม ตายอุ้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 ยมีใครให้ตอดไหมอันนี้ไม่ใช่ตอดอันนี้เขาให้จนตายเลยเอ้ยเมื่อกี้ที่ damage โดนไม่ค่อยเยอะเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยผัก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 เฮ้ยขวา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  ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยแน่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  บอกแล้วพลังพลังตีมี่บูตังอ้าวเฮ้ยเจ๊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  เจ๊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  พลังตีมี่บูตตังนะฮะเมื่อกี้ แค่โดน skill หนึ่งโดนดาบแค่ไม่กี่ดาบอะตายแล้วฮะแรงเกินนะ พลังตีมี่บูตตังอุ้ย ครึ่งหลอดคือแห้งอุ้ยตายไหมเนี่ยอุ้ยยังไม่ตายว่ะ คือแล้วแล้วเอาแล้วแล้วแล้วเรารอจบบ้านเลยดีกว่าจังหวะนี้เรารอจบบ้านเลย ดีกว่านะเออเรียบร้อยหกสิบเจ็ดดาวกันแล้วนั่นเองนะครับผมเฮ้ยเป็นไงเบียร์โคยะมันแน่นอนอยู่แล้วมีคนเลี้ยงขนาดนี้เออโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye